สวัสดีครับ ผมชื่อนายชวนนท์ชื่นสมบัติ ชื่อเล่นชื่อโฟกอายุ สิบหก ปีครับ มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง อยู่ชั้นม สี่ กำลังขึ้นม ห้า ครับ ประวัติของผมเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ตัวใหญ่อยู่พอสมควรเลยครับ แล้วก็ผิวคล้ำๆและคือเคยโดนผู้หญิงดูถูกด้วยแบบมองเหยียด เอ๊ะ อย่างนี้ แล้วผมก็แบบ เอ้า เราทำอะไรผิด ผมก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองจนมาถึงทุกวันนี้เลยครับ นิสัยส่วนตัวผมเป็นคนที่ขี้เล่น คงเป็นการกินครับ เพราะผมเป็นคนชอบกินมากๆตั้งแต่เมื่อก่อนเลย สิ่งที่ผมไม่อยากเจอคือพลาดเรื่องบางเรื่องที่แบบไม่ได้ทำหรือไม่ได้ลองดูว่ามันเป็นยังไงครับ ศิลปินที่ผมชอบตอนนี้คือไบร์ท วชิรวิชญ์แล้วก็พีมวสุครับ ผมสนใจอยากเป็นไอดอลกับนักแสดงครับ
เป็นไงบ้างครับน้องโฟล์คที่ในที่สุดเราก็ถ่ายซีนคาเฟ่จบแล้วครับ
ดีใจมากๆครับที่กว่าจะจบถ่ายหลายซีนมากๆ
รวมทั้งหมดเนี่ยคิดว่ากี่ take ครับที่ถ่ายไปเนี่ย
โอ้ย นับไม่ถ้วนเลยครับ ผมอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆให้มากขึ้นเพื่อ upskill ชีวิตมาถึงขนาดนี้แล้วไปให้สุดแล้วก็นึกถึงวันที่เราประสบความสำเร็จเอาไว้ฝากติดตามด้วยนะครับ
อะไรแท็กซี่ไปไหน